วันนี้ผมจะมาเล่น The Strongest ด้วยการสุ่มตัวละครต่างๆ จากวงล้อ แต่ต้องฆ่า ห้า ตัวถึงจะสุ่มตัวใหม่ได้ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าผมเล่นกากมากถือว่าเป็นการฝึกไปในตัว จะได้ไปแก้แค้นพี่มารุที่มันทำกับเราไปสองคลิปนี้เลย และอย่าลืมนะครับ ตอนนี้ผมมีกลุ่ม Roblox แล้วนะ ใครอยากจอยเนี่ยก็ลิงก์ใต้ล่างคลิป และฝากกดไลค์หน่อยนะครับขอเถอะทุกคนไลค์เดียว ช่วงนี้ผมวิวน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้ตังค์เลยนี่ก็คือวงล้อของเรานะครับ มีทุกตัวเลยนะ ยกเว้นโจโกเอ้ยมันชื่ออะไรวะโกโจเออโกโจกับ เค เจ นะครับ เราไม่มีสุ่มเลยดีกว่า ไอหาคิดชื่อตั้งนานว้าเจนอตว่าทุกคน เฮ้ย เอฟ ซี โอ้ เราเปลี่ยนเป็นเจนอตดีกว่า เฮ้ย เอฟ ซี มาได้ไงวะทุกคน เพื่อนเราก็ไม่มีนะครับดูดิสงสัยเป็น เอฟ ซี ที่เล่นอยู่นะ เฮ้ยไหนๆก็เจ เอฟ ซี นะครับ เราจะฆ่า เอฟ ซี ของเรานี่แหละ ใครไม่กดไลค์นี่ฆ่าให้หมดเลยไหนว่า เอฟ ซี เราชื่ออะไรเนี่ยเอ้ยคนนี้คนนี้ไอ้เบคอนไอ้เบคอน เอฟ ซี เรานี่เราจะฆ่า เอฟ ซี โอ๊ยน้องโอ๊ย ใจเย็นๆใจเย็นๆกระโดดตบมันบัดรัวโอ้โหโดน เอฟ ซี สวนน้องใจเย็นๆน้องเฮ้ยมันเปิดเราอ่ะเฮ้ย นี่ยิงยิงกระโดดนะครับย่ำ ไอ้ยมันทำไมมันดูค้างๆวะทุกคนหรือผมค้างวะมาเด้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 เน่ตายปะตายปะตายเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวแล้วถือว่าเป็นการฝึกเล่นไม่งั้นผมแพ้ไอ้มารุแน่ๆโป้งโป้งสองตัวไอ้น้องคนเดิมไอ้น้องคนเดิมทำอะไรน้องเอ้ยชิบหายแล้วไงเฮ้ยไอ้น้องนี่มันเอากับผมว่ะ เอฟ ซี ก็หัดอ่อนให้พี่หน่อยน้องอ้ามาโดนปูด้วย นี่อุ้ยมันเกือบตายปืนกล เรียบร้อยสองศพแล้วนี่ใครเนี่ยเปิดมั่วนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไม skill มันเท่จังวะ เฮ้ยมันเปิด ulti ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยเปิด ulti มาไอ้ปูใช่ไหมลกแปลงร่างเป็นแปลงร่างตัวนี้เฉยเลยกิวแม่งทั้งหมดเลยนะครับทุกคนโดนแน่ ตายหมด map แบบจังหวะเนี้ยหรือเปล่าวะไม่รู้นะครับไม่น่าตายหมด map เฮ้ยเค ulti ผมหมดแล้วเนี่ยโป้งโป้งโป้งไอ้พวกนี้จะเอาปะล่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันบอกคนดังเฮ้ยมัน เอฟ ซี เราหมดเลยปะเนี่ยชิบหายแล้วโดน ulti อ่าผมตายโอ่งเฮ้ยนี่ไข่มันเนี่ย อีสามศพมันทำอะไรกันมัน เอ เอฟ เค อ่ะเขาได้ชอบไปเกิดพวก เอ เอฟ เค อ่ะผัวเมียกันแน่เลยหรือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยทุกคนอ้ายมันฟันมันฟันมันฟันไอ้ไอ้มันหนูโหมันโมโหผมผมทำร้ายแฟนมันหรือเปล่าวะเอ้ยเอาเหรอไอเด็กเลโก้เอ้ยโอ้โหตายผมอ่าตัวแตกไม่น่าไปเปิดมันมั่วเลยเฮ้ยมันใกล้ตายใกล้ตาย โอ้โหโดนกูอีก นี่มึงจะวิ่งอะไรของมึงโอ้มันเปิดตีสองคนเลยเว้ยอะไรของมึงวันนั้นเปิดตีใครฆ่าผมเนี่ยทุกคน โอ้ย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 มันลุมผมไปสองคนนี้ อ่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันลุมโอ้ยโอ้ย
Good night, girl. I see you tomorrow.
ตายอะไรวะ อะไรวะเนี่ยคนดูให้มีมีคนใกล้ตายมีคนใกล้ตายเราเปิดเลยนะครับมีคนใกล้ตายเนี่ยเราชอบนะครับเหยื่อใกล้ตายเรียบร้อยคิวที่สี่เหลือหนึ่งคิวนะผมจะได้เปลี่ยนตัวแล้วโอ้ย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 ไอหัวโล้นไอหัวโล้นเอา มีคนใกล้ตายผมอยากเปลี่ยนตัวแล้วอย่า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 เหยื่อกูเหยื่อกูเหยื่อกูโอ้ยเฮ้ยทัตสึมากิโอ้ยทัตสึมากิแม่งมายุ่งนะครับ ตูมโอ้ยเราไม่ได้ตัวมันดำเนี่ยศพที่ห้าเรียบร้อยผมเปลี่ยนตัวได้แล้วฮู้ฮู้เรามาดูตัวต่อไปดีกว่าผมอยากได้เป็นซีริวนะผมอยากเก่งตัวนี้มากเลยแต่มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ skill สองโอ้ยกระบองเหล็กตัวนี้ผมจะเอาไปสู้กับพี่มารุให้ได้เลยทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่ามารุมันเก่งตัวนี้เราจะต้องเก่งกว่ามันให้ได้เหยื่อของเราอยู่ไหนไอ้พวกนี้แหละไอ้นี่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  skill หนึ่งงัดขึ้นป้องเดี๋ยวเราหาคนหนึ่งหนึ่งดีกว่าไม่งั้นมันมั่วแน่นอนหายอะไร หายอะไร เอ้ยจะทำอะไรงัดขึ้นมางัดตายทุบโอ้โหเรียบร้อยตายปะเนี่ยเรียบร้อยหนึ่งศพเปิดแม่งเลยนะครับเปิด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 มันบอกว่ามาดิกูมาอยู่นี่ไงมึงมาดิมึงอ่ะมึงมึงอ่ะมาดิไอ้โลนโอ้ยโอ้ยโอ้ยพิมพ์ว่าอะไรวะมึงใครเนี่ย <laughs> มันไม่น่าเรียกเรานะครับมันน่าเรียกคนอื่น
มึงใครเนี่ย
กูอยากสู้กับมึงนี่แหละมึงมาดิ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 มึงใครกู Atgiz รู้จักไหมหืม หืมถ้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้แล้วห้ามชะล่าใจนะครับมันเป็นเซิร์ฟสาธารณะเฮ้ยมันลัดแล้วเหรอไอชุดสีฟ้ามันลัดเรามึงลัดกูเหรอฮะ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 อืมอืมเรียบร้อยตายไปเนี่ยตัวเนี้ยเรียบร้อยศพที่สองเรารอคนมาเปิดเรานะครับมีใครมาเปิดเราไหมเนี่ยไอหานี่จะเปิดเรา เอาดิมาดิ อ้างมาดิก็คมหวดมันต่อนะครับโอ้ยไอหานี่มายังไงเนี่ยมันมาลัดผมอีกแล้วโอ้ยมันมาลัดผมได้มึงได้ตัวสีดำใช่ไหม sorry บอกขอโทษเฮียมึงลัดคิวกูมึงใช่ไหมจะฆ่ามึงไอ้ดำโอ้ยโดนบล็อกไอ้โดนบล็อกโอ้ยแม่ skill ยากจังผมไม่เคยใช้ ulti เท่าไหร่โอ้ยเชี่ยแม่งเล่นเป็นด้วยอ้าย เรามาจัดการตรงนี้ดีกว่านี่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 โอ้ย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 ที่ผายมันต่อยผมเฮ้ยไปเรียบร้อยชนะมันตัวที่สามโป้งอะไรของมึง <laughs> มาดิไอ เอ บี ซี เหรอไอชาวบ้านเหรอชาวบ้านเหรอไอเป็นชาวบ้านเหรอไอเป็นชาวบ้านเหรอ <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว skill มันต้องโดนนี่หว่า นี่ เรียบร้อยศพที่สี่ของเราเหลือหนึ่งศพเราจะได้เปลี่ยนตัวแล้วทุกคนใจเอ้ยมันมาฆ่าเรา มันมาฆ่าเราเรามีติแต่เราไม่มีติเราสู้มันไม่ได้แน่เลยเรารีบฆ่าคนใกล้ตายดีกว่าอืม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  อืมโอ้ยโอ้ยเราฆ่าได้หนึ่งคนเรียบร้อยบังเอิญเกิดเอาไอ้คนเดิมนี่เราเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะ เราฆ่าเราฆ่าคู่แข่งมันเรามาดูตัวต่อไปนะครับว่าจะได้อะไรขอซุยริวโอ้โหทัตสึมากิมาได้เวลาฝึกทัตสึมา ทัตทัตสึมากิเปิดแม่งมั่วเลยโอ้โหแล้วทำไมมีสองคนมาเนี่ยเสื้อขาวเสื้อดำใจเย็นๆวัยรุ่นขอโทษครับมันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรของมึงเราแกล้งครับเราทำตัวเขาเป็นเนียนนี่เราเป็นเนียนนะทุกคนเราเนียนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่นมาดิ <laughs> ดูข้างหลังมันสิเอาเอาเอาเป็นสองพี่น้องนินจาโอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอกาสของเราเฮ้ยไม่ใช่โอกาสของเราดิเมื่อกี้เลือดเลือดแม่งน้อยอะไรอะไรโอ้โหตัวมันบล็อกตายห่าเลยเนี่ยเลือดยิ่งเหลือน้อยอยู่แล้ว เราเอาไก่มืดนี่ไงมืดเปิดตูดตรงนี้แหละ ได้แค่ลุมว่ะเบคอนบอกว่าได้แค่ลุมเอ้ยมาดิมันได้แค่ลุมแหละพวกเนี้ยเบคอนนายพูดถูกแล้วเพื่อนหรือเปล่าวะ อืม โอ้ตายเนี่ยแม่งยังจะเอาถังขยะมาปาซ้ำผมอีกอะมันเจอผมทุกคนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอ๋อมันเปิด ulti ผมเห็นมันเปิด ulti นะครับ <laughs> ใครจะสู้ล่ะมันเปิด ulti ขนาดนั้นน่ะผมว่ามันกด skill หนึ่งแน่เลยไปแล้วจื้อ วาย เฮ้ยเดี๋ยวเราหนีขึ้นขึ้นต้นไม้ได้นะครับตัวเรานี่ขังแม่งไว้ก่อนโอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ ไอ้ฝังแม่งดิ โอ้ผมตายห่าดิโดน skill มันอย่างเงี้ยเบคอน โอ้ย เอาดิมึงโดนดิมึงก็เอาเหรอไอโซนิกอะกูเปิด ulti มั่งแล้วกูไม่ไหวแล้วไอตัวนั้นอยู่นู่นนะครับนี่ก็กระบาใส่แม่งนะไปตัวนี้ตัวชุดนอนเนี่ยนี่มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมไปมึงไปโอ้โหแม่งมีแม่งมีแต่คนหมั่นไส้มันปะเนี่ยเฮ้ยมันมีคน เอฟ ซี เราโอ้ยหลุมศพ โอ้ยไม่โดนวะไอ้เชี่ยมึงลาดกูอีกแล้วนี่ เอฟ ซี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  เลยพี่เลยจัดให้น้องพี่รู้ว่าเราเป็น เอฟ ซี ไงเราเลยจัดให้ได้คิวปะ ผมว่าผมรอ ulti แล้วผมฆ่าแม่งหลายตัวแม่งตรงนี้เลยดีกว่าอ่าไอ้เชี่ยเราเลยไงคนนี้เรา skill สามใส่มันให้ได้นะ
What's up, baby?
โอ้ยแม่งไอ้นี่อีกอะแม่งกดทัน โอ้โหแล้วตายเลยเฮ้ยมีคนแก้ตายทุกคน นี่ได้คิวหนึ่งคิว <laughs> ตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟได้กับพี่ลายนะทุกคนอยู่มันก็จอยเข้ามาได้ไงไม่รู้นะครับเรามีเพื่อนกันนะคืออยากผมอยากเล่นตัวอื่นแล้วเว้ยขอเล่นตัวอื่นได้ไหมเรียบร้อยตัวที่สอง <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นน้องๆ เอฟ ซี เขาเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่นี่มัน เอ เอฟ เค นะครับผมเล่นทัตสึมากิมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะให้ผมฆ่าปะวะนี่แตกแตกใส่หน้า <laughs> แล้วก็อย่าเพิ่งคิดลึกนะโอ้ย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 เชี่ยมึงก็โหด ผมเจอแต่ปีศาจอะที่หนึ่งที่สองมีคนใกล้ตายตายด้วยฝีมือผมตูมอ้าตายคิวที่สามเราเล่นทีเผลอนะครับนี่มันแต่งตัวเป็นเคเจด้วยโกรธผมแล้วเพื่อนมันเพื่อนมันโกรธผมแล้วเออไปแล้วเออไอ้มันมีแต่คนหลักหมื่นคิวนะทุกคน อ้าตาย ผมจะปิดบัญชีได้ปะเนี่ยเล่นแต่ละตัวไอ้นี่อะไรเนี่ยนี่ปิดผนึกแม่งเลยระเบิด นี่มึงโดนมาดิมาดิเบคอนมึงก็บอกกูดิมาดิเบคอนมาดิไอเบคอนนี่แหละคนไกลๆอย่างเองอะข้าชอบเหลืออีกสองคิวนะเฮ้ยที่นี่มันจะมาลัดกูพ่อมึงตาย เว้ยนี่มันชื่อแล้วคือผมไม่ได้ด่านะมันชื่ออะไรของมึงไอ อืมไอ้นี่ไอ้ควยนี่โอ้ยมันทะลุหินเลยเหรอไอ้โอ้โหมันระเบิดมันยังบล็อกได้ไอ้เหี้ยกาโร่มันโกงชิบหายเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมันเก่งยังเลยไว้พวกเนี้ยไอ้ตอนนี้ผมหนึ่งหนึ่งกับเบคอนฝีมือไม่ต่างเลยผมเนี่ยฝีมือเหมือนเบคอน
หายตัว
ไอ้เหี้ยมันออกเกมอ่ะไอ้ควยเราไอ้ควยก่อนนะครับไอ้ไอ้ชื่อควย โอ้ไอ้เหี้ยตัดประสาทผมมาก มันมากวนตีนมันมาล้อกูเนี่ย ทุกคนผมเล่นไม่ไหวแล้วตัวเนี้ย <laughs> โดนคนใน Strongest แกล้งไอ้เหี้ยมันกวนตีนกันมากเลยเนี่ยแต่ละคนไปแล้วทุกคนผมทนไม่ไหวแล้วแม่งว่าจะมาฝึกเล่นแม่งเจอคนอย่างนี้ผมสติแตกเลยกวนตีนเนี่ยไอ้หาเนี่ยคนไทยนะครับดูชื่อก็รู้แล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร อืมอืมหนึ่งหนึ่ง Free Fire ได้ไปแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ